อัล-ฮิลาลเองใส่เกียร์ 5 นะครับ ยื่นข้อเสนอสุดท้ายให้กับบรูโน่ แฟร์นันด์สดาวเตะชาวโปรตุเกสเองมีเวลา 72 ชั่วโมง ในการตัดสินใจว่าจะอยู่หรือไปครับ ข้อเสนอค่าเหนื่อย 700,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ไม่ต้องจ่ายภาษี แถมยังมีโบนัสรวมแล้วแตะ 200 ล้านปอนด์นะครับ หากตอบตกลงในทันที อัล-ฮิลาลเองก็พร้อมยื่นข้อเสนอให้แมนยู 100 ล้านปอนด์ในทันทีครับ ในใจเองแมนยูก็ไม่อยากขายครับ แต่พวกเขาเพิ่งพลาดรายได้ระดับมหาศาลนะครับ หลังจากพลาดคว้าโควต้าแชมเปี้ยนลีกตีมูลค่าแล้วก็ 100 ล้านปอนด์พอดีเหมือนกัน หลังจากแพ้กับสเปอร์ในนัดชิงยูโรป้านะครับบรูโน่พูดเองหลังจบเกมว่าถ้าสโมสรอยากขายเขาเพื่อทำเงิน เขาก็จำเป็นต้องยอมรับมันครับอัล-ฮิลาลนั้นอยากได้ซูเปอร์สตาร์นะครับไว้ลุยในคลับเวิลด์คัพเดือนหน้า หากพลาดบรูโน่พวกเขาก็ยังมีตีเลมองและแอดเดอร์สันแทนไว้ด้วยครับบรูโน่นั้นเหลือเวลาอีก 72 ชั่วโมงนะครับจะปิดตำนานกับทีมปีศาจแดง หรือว่าจะเลือกอยู่ต่อเพื่อเป็นตำนาน แฟนผีว่ายังไงกันบ้างครับ ถ้าขายแล้วได้ 100 ล้านปอนด์สโมสรเองควรตอบรับอยู่แบบนี้เอาไว้ดีหรือไม่ครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน แต่ว่าอย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ